ทำไมจะมาขึ้น
อ่า ทุกคนกดแล้ว error แบบนี้ไหมจ๊ะ error เนาะต่อไปนี้จะกดได้แล้วนะ ขอทุกคนเลี้ยวไปเปิด RCM ตัวเดิมที่ผมพัฒนามาแป๊บนึง เลี้ยวไปเปิดมาแป๊บนึงแล้วจะกดได้ อันนี้ไม่ต้องปิดโปรแกรมนะย่อไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมชื่อว่า RCM ไอ้โฟลเดอร์เมื่อกี้ที่คุณโหลดมาเนี่ยไอคอนเนี่ยในโฟลเดอร์ RCM เมื่อกี้เป็น Auto API ใช่ไหมนะครับผมอ่า RCM เมื่อกี้เราเปิดโปรแกรม Auto API เนาะอ่าอันนี้ลากมาที่ตัว R หน่อยนะ ที่โปรแกรมที่เราแตก zip ไฟล์เมื่อกี้ Auto API เอ๊ะ Auto REP อ่ะให้เปิดโปรแกรม RCM ตัวเดิม
อาร์ ซี เอ็ม เก่า
ตัวนี้ผมพัฒนาไปตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วแล้ว
ในในเดสก์ท็อปเราก็มี
นะครับผมเปิดตัวเก่าขึ้นมาหนึ่งครั้งก่อน
อาร์ ซี เอ็ม เดิม
สำหรับคนที่ติดตั้งครั้งแรกลองเชื่อมผ่าน Hot วี ซี ยู ก่อนนะครับ ถ้าเชื่อมได้ก็ล็อกอินได้เลยนะครับอ่ะให้ทุกคนมากดตั้งค่าก่อนหนึ่งรอบตรงนี้
หน้าพอ
กดพร้อมกันหมดเลยนะอ่านะครับ รูปตั้งค่าเนาะทันไหมรูปตั้งค่า
ตรงกัน
แล้วก็กดหน้าจอเหมือนหน้าเชื่อม Hot เอ็กซ์ ที วี ซี ยู เลยใช่ไหม นะครับผมลองเช็ค username password ไอ ดี ดิถ้ากด connect บอกว่าเชื่อมต่อสำเร็จแสดงว่าก็ใช้ได้แล้วนะ ถ้าเชื่อมต่อไม่สำเร็จใส่ให้หน่อย กด connect ซิอ่าของผมเชื่อมต่อสำเร็จใช้ได้ละใช้ได้ละ อ่าฮะอ่ากดออกไปเลย แล้วก็ล็อกอิน Hot เอ็กซ์ ที วี ซี ยู หนึ่งครั้งหรือล็อกอิน Hot เอ็กซ์ ที หนึ่งครั้ง โอเค เชื่อมได้จะล็อกอินได้ ให้ไปกดเมนูแผนไทยเก่าก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็เลิกกดเลยมากด RCM Plus ตลอดไป
ได้ไหม ได้ใช้ฟรีไหม
อืม อันเมื่อวาน อ๋อคือใส่แล้ว
เปิดได้ไหมจ๊ะ
กะลาหัวกูได้ไหมเนี่ย
อะไรเปิดเลย ไอทีช่วยผมดูหน่อย ไอทีครับเรามาต่อตอนไหนเปิดไม่ได้ให้ไอทีช่วยดูเลยตามไอทีมาดู ที่ที่ได้แล้วนะครับให้ทำการกดปุ่มตรงนี้หนึ่งรอบคำว่าโหมดทั่วไป
เดี๋ยวโดนด่า แค่นี้ยังโดนด่าจะไม่พอแล้ว
ไปที่ปุ่มคำว่า Fund Mode กดแค่ครั้งเดียวนะและชีวิตนี้ไม่ต้องกดอีกเลยกดแค่ครั้งเดียวตลอดไปแล้วไม่ต้องมากดตรงนี้อีกแล้วมันเป็นแค่ครั้งแรกเท่านั้นที่ใช้งาน เพราะผมเขียนตัวเวอร์ชันเก่าเก่าละแล้วก็โยนใส่ของใหม่แล้วมันยังไม่สมบูรณ์ แต่หลังจากนี้แค่กดติดตั้งครั้งเดียว Fund Mode fund แปลว่ากองทุนเนาะเราต้องทำงานเพื่อเคลียร์กองทุน fund แปลว่ากองทุน กดเข้ามาแล้วนะครับได้ไหมแล้วก็ลากมาที่เมนูที่ชื่อว่า แพทย์แผนไทย อ่ะจะอยู่กลางๆจอหน่อยนะอ่ะนะครับลากไอคอนมาเรื่อยๆจนอยู่กลางจอมีเมนูคำว่าข้อที่สามครับแพทย์แผนไทยรวม
ไม่ได้
แค่กดเข้ามาครั้งเดียวแล้วก็ปิดโปรแกรมไปเลย แล้วกลับไป อาร์ ซี พัทใช้งานได้ละ กดขึ้นมาได้ไหมเจอเมนูนี้ไหม นี่นะกดเข้าไปตรงนี้นะ
ไม่ขึ้นค่ะ
อ่าถ้าเกิดไม่มีแสดงว่าตรงนี้เป็นสีเขียวอยู่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าให้ให้คลิกให้คลิกตรงนี้เป็นสีแดงก่อน
อ๋อ โอเค
อ่าครับให้คลิกสีแดงก่อนถึงจะอนุญาตให้กดตรงนี้ได้โอเคนะครับอ่าแล้วก็มาที่ Fun Mode ครับ เนี่ยถ้าถ้าผมสอนคุณใช้เวอร์ชันเก่านะวุ่นวายไปหมดเลยแต่ถ้าของใหม่มันง่ายไปหมดเลยเห็นป่ะผมก็เลยไม่สอนของเก่าละเดี๋ยวให้เดินหน้ากันเดี๋ยวผมจะปิดโปรแกรมเหล่านี้ทิ้งทั้งหมดแล้ว
ตัวหนังสือมันเล็กด้วยมั้ง
แต่บางอย่างผมยังเขียนของเก่าย้ายมาของใหม่ไม่เสร็จไงนะครับแค่นี้กูก็ไม่มีเวลา
อืม
มันอยู่มันอยู่หัวข้อไหนนะพี่ก้อย
นอนละ นะครับผมอ่านะครับ
แผนไทย
จำไม่ได้
แล้วก็ลากมาตรงกลางจอนะจ๊ะเมนูจะอยู่ประมาณ
อยู่ในเนี่ย
นี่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 
กลางๆไปที่โซนคำว่าบริการแพทย์แผนไทยและทางเลือกแล้วก็กดข้อสามครับแพทย์แผนไทยรวมหนึ่งครั้ง ใส่วันที่มั่วๆไปเถอะวันเดียวก็ได้เขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วคลิกขึ้นมาหนึ่งครั้ง แค่นั้นแหละแล้วก็ลองกดปิดโปรแกรมไปเลยครับไม่ได้ใช้ละทีนี้มากดตัวรายงาน RCM ก็จะขึ้นแล้วนะครับระบบงานบริการ ไทยเฮลเมดแพทย์แผนไทยค้นหาก็จะใช้ได้โอเค
บริการแพทย์แผนไทยแล้วก็ข้อสาม